เข้า เทียบทุ่นแล้ว
คู่เอกในรายการเต็งจ๋าแต่ว่าสไตล์การพายเขาบอกกันว่า พันแสงเหนือกว่าทุกขบวนท่า แต่ณภัทรชยาบอกว่าอย่าเผลอนะ จะชัยสะดือให้ดู
ก็พันแสงตัวเรือวันนี้ในนามสิงห์ธนพลสิงห์ธนพลเรือไอ้เฟิร์ส แม่ของกัปตันเอ็มครับดูที่ว่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่ในเมื่อทีมงานนินจาเรือจิ๋วนั่งคอมนั่งคีใช้สโลแกนของท่านสจออดในนามพันแสง ออกมาแล้ว
เอารวยหนูตาการสไตล์การพายพันแสงไม่ไว้ใจณภัทรชยาจะพายอย่างนี้อันตรายเลยเว้ยเมื่อนภัทรชยาณภัทรชยาพายนำหน้ามาก่อนร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำแดงว่ายังไงพายบดพายเบียดพายเสียดพายแทรกแรกกันมาณภัทรชยาบอกว่าเฮ้ยจะหนีไปไหนก่อนคอพันแสงเลยเว้ยพันแสงจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม
ว่าแล้วพันแสงก็พายเรือหนีหน้าออกมาก่อนประมาณสองสามขนเรือเอาด้วยณภัทรยาณภัทรยาก็ไม่ยอมไม่ยอมย่นย่อไม่ท้อไม่แท้ไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่บี้ไล่บทไล่บี้พยายามไล่ขี่แต่จะทันหรือไม่ทัน
่
ระยะสุดท้ายคงไม่มีอะไรครับสำหรับพันแสงกดได้ขนาดนี้ก็คงจะตามไม่ทันปล่อยให้พันแสงหนีณภัทรชยาไหลเข้า เส้นชัย
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการตัดสินที่เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับในนามพันแสงเป็นเรือชนะ พันแสงร่อง